ชาวราศีมังกร สิบเจ็ด กันยาถึง สามสิบ กันยาเป็นยังไงกันบ้างมาฟังกันนะครับ สวัสดีครับ อาจารย์จะพูดถึงชาวราศีมังกรในวันที่ สิบเจ็ด กันยาถึง สามสิบ กันยานะครับ ชาวมังกรตอนนี้ต้องบอกเลยว่า สิ่งที่หนักใจคือในเรื่องสุขภาพ มีแน่นอนนะครับ ส่งผลกระทบ เนื่องจากดาวที่จรมานั้นนะครับ เป็นคู่ศัตรูกับเจ้าเรือนของชาวราศีมังกร ฉะนั้นความทุกข์ใจความหนักใจทั้งตัวคุณเองรวมส่งผลถึงคู่ครองคนใกล้ชิดด้วยนะครับ ในเรื่องของชาวราศีมังกร แต่ในเรื่องของดาวที่เข้าจรมานั้น ตอนนี้ตำแหน่งพัก ฉะนั้นอาจจะมีกระทันหันนะครับ เหตุกระทันหันในเรื่องสุขภาพขึ้นมาก็ได้เหมือนกันสำหรับชาวราศีมังกรนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้การระมัดระวังการดูแลสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญของชาวราศีมังกรนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินชาวราศีมังกรเนี่ยหนักมานานแล้ว จริงๆวุ่นวายมานานแล้วเรื่องการเงิน แต่วุ่นวายหนักได้ หรือวุ่นวายหนักเสียขึ้นอยู่กับดาวณดวงชะตาของชาวราศีมังกรที่ตำแหน่งนั้นด้วย แต่โดยรวมแล้วจะเป็นอย่างนี้อีกระยะ นานๆเลยนะครับ ประมาณปี หกแปด นะครับ ถึงจะคลี่คลายได้นะครับ ในเรื่องการเงินของชาวราศีมังกร ส่วนคู่ครองคนใกล้ชิดอาจารย์บอกไปแล้วนะครับ มีดาวศุกร์ที่เป็นดาวมาโคจรเล็งใส่ชาวมังกร ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูในช่องชาวมังกร นั่นหมายถึงว่าคู่ครองคนใกล้ชิดมีโอกาสเจ็บป่วยได้เหมือนกัน คู่ครองคนใกล้ชิดนำความทุกข์ใจมาให้เหมือนกันนะครับ โดยเรื่องที่เป็นเรื่องเก่าๆก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าดาวพักนั่นหมายถึงว่าเดินเร็วแต่ก็ยังไม่เดินปกติ ฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นความรักเก่าๆ ฉะนั้นคนที่เป็นชาวมังกร ใครที่มีคู่ครองคนใกล้ชิดช่วงนี้อาจจะเกิดอาการเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง ขอให้คุณพาคู่รักของคุณไปสถานที่เก่าๆที่เคยรู้จักกันครั้งแรกหรือประทับใจร่วมกันนะครับ หนักจะเป็นเบาให้ทำลักษณะนี้ ส่วนใครที่ยังไม่มีคู่ครองสำหรับชาวมังกรช่วงนี้นะครับ อาจจะต้องรอระยะหนึ่งให้ดาวคู่ศัตรูนี้ย้ายตำแหน่งไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้ามีช่วงนี้เนี่ยจะเกิดปัญหามากกว่าความสุขนะครับสำหรับคู่ครองคนใกล้ชิดของชาวราศีมังกรนะครับ ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานยังต้องวุ่นวายนะครับ เนื่องจากว่าดาวที่อาจารย์บอกไปแล้วนะครับ ประจำเรือนการงานของคุณมันเดินพักองศา มันมีเหมือนเครื่องยนต์ที่วิ่งไม่สม่ำเสมอ เดี๋ยวมีเร็ว เดี๋ยวมีช้า มีกระตุกนะครับ อาจจะส่งผลให้งานของคุณมีปัญหาได้ในช่วงนี้ ฉะนั้นชาวราศีมังกรมีโอกาส นะครับ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานได้เหมือนกันนะครับ ในช่วงนี้ เนื่องจากว่าดาว ที่เข้ามาส่งผลชาวราศีมังกรในเรื่องงานนั้น มีส่งผลในเรื่องกับผู้ใหญ่ ที่จะเข้ามาช่วยเหลือนั่นเองทำให้ผู้ใหญ่ไม่สามารถช่วยเหลือคุณได้นะครับในเรื่องงานนะครับในเรื่องของความสำเร็จของชาวราศีมังกรอย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่าช่วงนี้จะต้องระวังความสำเร็จของชาวราศีมังกรเนื่องจากเจ้าเรือนความสำเร็จนั้นมีดาวอาทิตย์ที่เป็นคู่ศัตรูเดินมาร่วมด้วยก็เลยแทนที่จะดีกลับกลายเป็นเสียในเรื่องของความสำเร็จฉะนั้นความสำเร็จอาจจะต้องชะลอนิดนึงจะทำสิ่งใดขอให้รอบคอบหรือใช้ความรู้เก่าที่มีอยู่มาแก้ไขจะทำให้หนักเป็นเบาร้ายกลายเป็นดีได้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าชาวราศีมังกร สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กันยามีอะไรกันบ้าง สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กันยาชาวราศีมังกรจะมีเหตุในเรื่องเกี่ยวกับงานอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าการเจรจาประสานงานต่อรองในวันนั้นจะต้องมีแน่นอนเนื่องจากงานคงเก่าเมื่อช่วงต้นเดือนหรืองานเก่าเริ่มกลับมาแล้วนะครับจะเริ่มมีการประสานงานมีผลประโยชน์ต่อรองมีผลประโยชน์ร่วมกันถึงจะสำเร็จนะครับในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กันยาวันที่ ยี่สิบถึงวันยี่สิบสอง กันยาชาวราศีมังกรในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จให้ระมัดระวังนะครับการเจรจางานให้ดีนะครับจะเสียมากกว่าดี การเจรจางานในวันนั้น ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ถ้าเป็นงานแก้ปัญหานะครับจะส่งผลดีมากกว่ากับงานที่เป็นเดินปกติจะเจอเหตุในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ปัญหาทำให้มันไม่เกิดความสำเร็จได้นะครับในช่องโชคลาภความสำเร็จของชาวราศีมังกรนะครับวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กันยาชาวราศีมังกรมีเหตุที่จะต้องไปพบปะผู้ใหญ่เก่าแก่หรืออาจจะต้องดูแลสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่หรือได้รับข่าวความสูญเสียของผู้หลักผู้ใหญ่ได้เหมือนกันเนื่องจากว่าไปกระตุ้นในตำแหน่งที่เสียหายของชาวราศีมังกรนั่นเองนะครับการดูแลผู้ใหญ่เก่าผู้ใหญ่แก่นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กันยาชาวราศีมังกรจะต้องมีการคิดวางแผนเริ่มต้นกับตัวเองหรืออาจจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองเนื่องจากดาวที่มาส่งผลถึงดวงเจ้าเรือนของคุณนั้นเป็นดาวคู่ศัตรูนะครับอาจจะต้องเสียหายเรื่องเงินอาจจะต้องเสียหายเรื่องเกี่ยวกับ สุขภาพตัวเองอาจจะต้องเสียหายในเรื่องความรักเป็นต้นนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ฉะนั้นถ้าจะทำกิจสิ่งใดนะครับในวันนี้ถ้าอย่างที่อาจารย์บอกในต้นคลิปแล้วนะครับ ก็ให้ระมัดระวังคนที่มีความรักพาท่านไป ดูสถานที่ที่เราพบกันครั้งแรกหนักก็จะกลายเป็นเบาร้ายก็จะกลายเป็นดีเป็นต้นนะครับจะให้ระมัดระวังด้วยนะครับวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กันยายนชาวราศีมังกรจะมีเหตุที่จะต้องใช้เงิน นะครับมีเหตุที่ต้องใช้เงินต้องระมัดระวังให้มากๆในเรื่องการใช้เงินการเงินจะเข้ามาได้ต่อเมื่อคุณเข้าไปช่วยคนอื่นก่อนนะครับคุณต้องไปวุ่นวาย หรือขนขวายด้วยตัวคุณเองก่อนถึงจะได้เงินมานะครับไม่งั้นมีโอกาสที่จะหมดเงินหรือเสียเงินได้นะครับแต่เป็นแค่สองวัน ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กันยานะครับ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยาคุณจะต้องมีเหตุที่จะต้องไปดูแลผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิดหรือเข้าไปพบปะผู้ใหญ่ไปพูดคุยกับผู้ใหญ่นะครับในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพหรือไปพบหมอก็ได้ในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพได้เหมือนกันในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยาหรือคุณอาจจะต้องไปเป็นเพื่อนพี่น้องหรือคนรอบข้างคุณในการไปพบหมอหรือไปโรงพยาบาลได้นะครับทั้งหมดคือชาวราศีมังกรในวันที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบ กันยายนนะครับถ้าชอบกดติดตามอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณครับ